ได้เห็นถึงหัวใจและความรักของท่านที่มีต่อพระเจ้า ถามว่าจริงอยู่หนองคายเราเนี่ยอำนาจแห่งความมืดนั้นมากเลยนะคะ แต่ถ้าไม่เก่งพอค่อนข้างที่จะสู้ยาก แต่ผู้ที่เก่งและยิ่งใหญ่สูงสุดคือพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์คือพระเจ้า แล้วก็พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะปราบอำนาจวิญญาณของความมืดแห่งนี้ได้ จริงๆ ปัจจุบันที่ที่เราอยู่เนี่ย
อืม
ถามว่าเฮี้ยนสุดยอด ถามว่าแรงเรื่องผี
อันดับหนึ่งเลยครับตึกเนี้ย ตึกนี้เฮี้ยนสุด
ถามว่าแรงเรื่องผีสุดยอด เชื่อไหมว่าบ้านที่เราเช่าที่ทำเป็นโบสถ์ทุกวันนี้ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครแม้กระทั่งขี่รถผ่าน เพราะว่าเขาจะเห็นแล้วเขาจะเจอ เพราะว่ามันเฮี้ยนแล้วก็แรงมาก มีคนเคยไปเช่าหลายๆคนอยู่ได้ไม่เคยไม่เกินคืนนั้น ก็ต้องออกจากที่นั่นในภาคกลางกลางคืน แต่เราอยู่ที่นั่นปัจจุบันตอนนี้จะเข้าปีที่สิบละนะคะ แล้วก็มันก็มาสำแดงช่วงแรก มีการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ ก็มามาสำแดงนะคะ มาสำแดงแต่ก็ยังไงก็สู้สู้พระเจ้าไม่ได้นะคะ ก็คือมาสำแดงอยู่ ไม่ใช่ไม่สำแดงนะ มันก็จะมีปฏิกิริยา มันมีปัญหาหรือมามาให้เห็นเลยนะคะ คือวิญญาณที่ที่เขาอยู่ก่อนนะคะ ก็มีการต่อสู้ช่วงแรก แต่การยืนหยัดพระเจ้า เมื่อเรายืนหยัดในพระเจ้า อาจารย์หมอคะ ขอให้ท่านยืนหยัดในพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพร ความมั่งคั่งอยู่ในพระองค์ สิ่งใดที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ในพระเจ้าในพระเยซูในทุกสิ่ง นี่คือความจริงนะคะ คริสเตียนไม่ใช่น้อยๆนะคะ ไม่ใช่มีแต่คริสเตียนชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนา จริงอยู่ตัวข้าพเจ้าจะเป็นชาวไร่ชาวนาก็จริง แต่คริสเตียนมีนักธุรกิจที่เป็นพันล้าน มีร้อยล้าน มีนักธุรกิจที่รวยที่เป็นคริสเตียนและรักพระเจ้า แล้วธุรกิจเขาที่เขาทำไม่เคยแม้แต่ขาดกำไรเลย แม้ในช่วงโควิดที่ผ่านมา ผู้ปกครองวันชัยเอง ท่านก็ทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจพันล้านนะคะ แต่ท่านก็เป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้ามาก ท่านก็ใช้เงินของพระเจ้านี่แหละ มา support งานของพระองค์ ข้าพเจ้าเชื่อว่าที่นี่เป็นอาจจะเป็นท่อพระพร เป็นแหล่งพระพร แล้วก็จะเป็นท่อพระพรด้วย แล้วก็จะอธิษฐานเพื่อธุรกิจนะคะ ที่นี่ R R A S ใช่ไหมคะ
อาร์เอส ครับ
ค่ะ ย่อมาจากอะไรคะ
Research Associate สาชาเอเชีย สถาบันวิจัยเพื่อเศรษฐกิจการบินค้า
อืมเชื่อว่าเราจะมอบบริษัทนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าจะทรงนำเราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ขอให้พี่น้องที่คริสเตียนจะยืนขึ้นด้วยกันดีไหม เราจะอธิษฐานแล้วก็อวยพรเหนือกรรมการ
กรรมการ
คุณยายไม่นั่งไว้นั่งเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อท่านนะคะ เผื่อท่านทุกทุกคนนะคะ ขอขออวยพรทุกท่านนะคะ ขออนุญาตอวยพรทุกท่าน แล้วก็อวยพรธุรกิจของท่านที่กำลังทำอยู่ ให้พระเจ้าทรงปกป้องและนำพา ให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ให้มีผลกำไร ให้เป็นพระพรสู่ผู้คน
อาเมน
และขอให้ท่านก็ได้รับพระพรเช่นเดียวกัน
อาเมน
นะคะ เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาพระองค์สูงสุด
พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่
พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และโลกพระบิดาเจ้าวันนี้ เจ้าหน้าที่ของข้าพระองค์ก็สามารถที่จะ
แน่นอนพระคำของพระเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทำไม่ได้
การพระบิดาเจ้า พระองค์
ไม่มีเลยว่าในสิ่งใดที่ยากเกินที่พระองค์จะทำ
วันนี้ขอได้รับพระพร
พระองค์จะพาลูกขออธิษฐานเผื่อบริษัทอาร์เอเอสพระองค์เจ้าค่ะโดยผู้นำของบริษัทนี้คืออาจารย์หมอนัทพระองค์เจ้าที่พระเจ้าจะทรงนำพาท่าน
ขอให้พี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายได้ประสบความสำเร็จ
ประทานสติปัญญา ประทานการอวยพร ประทานความเข้าใจ อวยพรน้ำมือของท่าน อวยพรธุรกิจของท่าน อวยพรทีมงานของท่าน กรรมการผู้บริหารทุกภาคส่วน ให้ได้รับการอวยพรอย่างมากมาย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ธุรกิจที่กำลังทำอยู่เดินต่อไปได้ และก็ขอพระเจ้าทรงจัดเตรียมตลาดที่จะขยายและกว้างออกไปมากขึ้น พระเจ้ามีการเพิ่มขยาย วงกว้างของการขยายตลาดของบริษัทแห่งนี้ พระเจ้าที่พระองค์จะทรงนำเหมือนหัวดาวิดเจ้าค่ะ ที่จะเป็นพระพรและนำพระพรกลับมาและส่งพระพรออกไปในหลายๆที่ พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำคุณหมออาจารย์หมอนัทพระองค์เจ้าค่ะ ที่จะเต็มล้นด้วยการเจิมของพระองค์ เต็มล้นด้วยการเจิมด้วยสติปัญญาและความเข้าใจการอวยพรของพระองค์เต็มล้นเหมือนกัน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่เหนือท่าน สถิตอยู่เหนือทีมงานทุกคน ปกป้องพวกเขา พระเจ้าให้ปลอดภัยจากทุกสิ่ง และขอพระเจ้าอวยพรเหนืออาคารเหล่านี้ อาคารที่อยู่นี้ ในนามพระเยซูเราขอสั่งขับไล่อำนาจวิญญาณแห่งความชั่ว ทุกวิญญาณ เราไม่ขออนุญาตให้เจ้ามีสิทธิ์มีส่วนในอาคาร ในทุกตัวอาคารทุกชั้น ในนามพระเยซูขอการทรงสถิตและการเต็มล้นอยู่เหนืออาคารทุกภาคส่วน ขอการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระสิริของพระองค์ที่จะเต็มล้นอยู่เหนือที่นี่ ในนามพระเยซู เราตัดสายสัมพันธ์กับอำนาจวิญญาณแห่งความชั่วทั้งปวง และประกาศว่าเจ้าไม่มีสิทธิ์มีส่วนกับพันธกิจกับงานธุรกิจเหล่านี้ และกับครอบครัวของคุณหมอเอง และทีมงานของท่านด้วย ในนามพระเยซูเราขอประกาศการตัดสายสัมพันธ์กับอำนาจวิญญาณความชั่วทั้งปวง ในนามพระเยซูเราขอประกาศชัยชนะ ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงประกาศไว้บนไม้กางเขนว่าเราชนะแล้ว และบริษัท อาร์ เอ เอส นี้ก็ได้ประกาศชัยชนะกับองค์พระเยซูเช่นกัน ฮาเลลูยาการอวยพรจะเกิดขึ้น
โอ้
การฟื้นฟูการเพิ่มเติมกันเกิดขึ้นพระองค์เจ้า
รวยรวย
ที่นี่จะเป็นแหล่งพระพร ที่นี่จะเป็นท่อพระพร และที่นี่จะเป็นที่จะนำคนมาสู่พระเยซูคริสต์ นำคนมาสู่ความรอดประกาศพระนามของพระองค์ให้ขยายออกไปมากขึ้น ขอพระเจ้าทรงนำและขอมอบ
อาเมน
อาจารย์หมอหมอนัทไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์และทีมงานของท่าน ให้อยู่ในพระหัตถ์การอวยพรการดูแลของพระองค์ ลูกจึงอธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อ และอวยพรทุกคนพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน
สาธุสาธุสาธุ
พระเจ้าอวยพรค่ะ <laughs>
สาธุสาธุ นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับขอบคุณท่านอาจารย์วันนี้นะครับหมอก็ขอเวลาเนาะมาถึงแล้วนะครับก็ พี่น้องทุกคนนะท่านผู้จัดการนะครับต่างๆนะครับ ตามตำแหน่งของท่านทั้งหลายนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าคำอธิษฐานที่ท่านอาจารย์ได้วางมือและอธิษฐานให้พวกเรานะครับก็ขอให้พวกเรานะเติบโตนะพวกเราเติบโตให้พวกเราได้มีชีวิตใหม่ได้บ้านหลังใหม่ให้ประกอบธุรกิจกับ อาร์ เอส ให้ได้ซื้อบ้านหลังใหม่ให้ได้รถคันใหม่ป้ายแดงให้มีเงินติดไม้ติดมือกันในปีหน้านะครับเนาะคนละสิบล้านสิบล้านนะครับเนาะ
ภรรยาใหม่เด้อขอขอขอเมียใหม่สักคน
ให้คนละสิบล้านสิบล้านวันนี้นะครับก็ถือว่าขอบคุณคณะที่มานะครับเนาะแล้วก็
ขอภรรยาใหม่เมียใหม่สักคนสาธุสาธุ
วันนี้นะครับก็จะมี
อาเมนอืม
คุณเปียะนะครับคุณเปียะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดไอ้กาแฟกับตัว กาแฟให้ให้หน่อยนะครับเนาะเผื่อกาแฟดอยอินคาครับ
โอเคสาธุ